ก็เก็บมาฟัน ADK เอ้ย สวย
この件はわかるかい？歌よに。
ตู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  ติดหน้ากระดาษ AC
雨描きがたし股間奥義。
ตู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  โอเคเรียบร้อย
この件はわかるかい？歌よに。
花火見いひん？
โอ้ยทำไมพี่ต้องได้ปูด้วยเนี่ย โอ้เกลียดปู
雨描きがたしかいうる。
気ぃつけるで。はあ、行くで。
この件はわかるかい？歌よに。
โอเค
飲みすぎだよ。
風の赴くままに雲借りなく時。
騒乱の遺構。
取った。踊りなさい。雪を前。
Diona の特製。
風の行く先を、風の行く、雲の行くごと。風の
ご安心を。
桜吹雪。失礼。
โอเค เรียบร้อย พี่ซื้อหนมมาให้พี่ซื้อหนมให้กินแล้วผมแน่น ผมแน่น เอ้ย ก็เก็บไว้กินตอนหลังนี่ <laughs> ก็เก็บไว้กินตอนที่แบบว่ากินไหวไง จันชูฟานเอเวน พลังชีวิตต่ำกว่า60ไม่ได้ใช้
反省しなさい。
風を知れ。もみちが
กูสะดวกแบบนี้
散らまく惜しみ。
ご安心を。
สะดวกแบบนี้ Ayaka ก็ inspiration ฮะ Ayaka inspiration เป็นยังไง
久々の獲物だ。失礼。
風の歌、雲の。
騒乱の遺構。
神里流、透明、踊りなさい。
舞。
高よ。
โอเคเรียบร้อย เอลซ่าแน่ๆพี่ว่า ผมว่าเหมือนเวอร์จิลมากกว่า <laughs> ถ้าชาตีอากาศเหมือนเวอร์จิลมากกว่า นะ นี่เดี๋ยวตั้งเลยไหมกำนักแค่เรื่องแบบนี้ น่าต้องทำวิจัยเรื่องนี้มันเดี๋ยวนะแค่เพลงคือเพลงพอมีเพลงก็ต้องมานั่งทำวิจัยกลุ่มเรื่องอะ เอลซ่านะพี่ว่าเพลงนี้ก็จับจับเพลงนี้จับจับ สะดวกแบบนี้ใช่ไหม ว่าผมสะดวกนี้พี่จะทำไมผม
この件はわかるかい？歌よに。
難攻不落。みんなは俺が
花火見いひん？
นี่ I am the storm that is approaching ฮะ
おっと、ラッキー。やっ。
燃えろ冒険。
火の用心。いや、そりゃ。
ไปไหน ลงมา
やっ。
แต่เด็กชอบสีเกี่ยวกับกรุ๊ปเลื่อนมากแต่แม่งโคตร stereotype เดี๋ยวมันเคยมีเพจ Facebook ไม่เหรอเลือดกรุ๊ปนู้นกรุ๊ปนี้
新天道地。
โยนมาโยนเสาผิด
霹靂先陣。天理チョーク。岩山八九。
股間奥義。
全力攻撃。
気ぃつけるで。
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแต่ยังพอครับนะครับโอมากรเมื่อไหร่จะมาแต่แฟนนี่สิเมื่อไหร่จะมี โอมจีเมื่อไหร่จะมาแต่แฟนนี่สิเมื่อไหร่จะมีเฮ้ย เดี๋ยวนี่หมายถึงไงเสร็จน้องพลอยครับเลยครับ
剣女盤石。
左右ルコ。
อาบิดหยอดให้ฮะแต่เสร็จแล้วดีนะ
花火見いひん？やっ。
ขอให้คนดูช่องวัดมีแฟนกันทั่วหน้าฮะให้พี่วัดโสดคนเดียวอ้าวแล้วทำไมพี่ต้องโสดอยู่คนเดียวเอาว่ายินดีกับการอะไรครับพี่เจมินเนี่ยฮะ เรียบร้อย ไอดีนี้เสร็จ ห้องสองเดินลื้อได้ไม่หา Yoimiya จบแล้ว บริษัทที่ลบ และของเธอที่หยดมันจะมีก็ใช้ที่มาให้ your hand
全力 攻撃。
Been like a together หนูเห็นนะพี่ว่าแชร์เพลงเลือกกูบีอ้าวธรรมดา พี่แชร์ทุกเพลงอยู่แล้ว พี่ไม่เคยสนใจอยู่แล้วจะเพลงอะไร ขอแค่มันผ่านมาเข้าหูวันนั้น พี่ก็จะเปิด
燃えろみんなは俺が。
มันเป็นเพราะว่าเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าหรือเป็นเลือดกรุ๊ปเอ ต้องจะชอบทำอะไรให้ทุกอย่างไม่หัวใจทำไมต้องตะคอกความดีที่ให้ฉันไปคือเครื่องประปอมหลอด เป็นพอฉันเองเกินไปเห็นก็ ฉันต้องเลวใช่ไหมจึงต้องดีแค่ไหนเธอจึงยอมรับฉันและจะพอใจ หนูเลือดกรุ๊ปโอแต่ไม่เคยไปบริจาคเลยกลัวเฮ้ยกลัวอะไรล่ะกลัวเข็มเหรอ กลัวเข็มเหรอฮะ ลองไหมสักครั้งหรือว่าเป็นโรคอะไรไหม ตลอดไม่จำเป็นจะเศร้าหรอกฉันไม่อยากจะอ้อนวอน พี่ก็โอ
気ぃつけるで。
พี่ก็เออตลอด จับมือจับมือเฮ้ยเจอเพื่อนตรงสายเลือด โอ้ยโอ้ยมันเสียเวลาเพื่อนอย่าเพิ่งเฮ้ยผมก็โอโอเลยทำไมทุกคนโอหมดเลย มีผมบีคนเดียวไหมเนี่ยยังไง
風を知れ。もみちがを
นายบีเหรอใช่ผมบีครับ
散らまく惜しみ。
雪を前。
แต่ว่าฉันต้องไม่ใช่ แค่ไหมเธอจะยอมรับฉันและจะพอใจ My best แต่ยังไม่
雲が
preset พอ
借りなく
I fucking hate this game แต่เธอมีปืนมายิงฉัน
風を知
騒乱の遺骨。
headshot เสียก็โอ้ ไม่ใช่ไม่น่าใช่นะ ฉันก็เศร้าว่าฉันไม่อยากจะ ผมก็โอผมไม่โอ ผมไม่ค่อยโอเท่าไหร่ช่วงนี้
Diona の特製。
風の赴くままにもみちがを散らまく惜しみ。
ลื่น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 หัวแตก
甘えた
踊りなさい。
飲みすぎだよ。
ลื่นหัวแตก
風はまた
บอกเลยว่าลื่นหัวแตก
雲の行くごと。
ご助力を。
เน้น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 
雪を前。
โอเค เฮ้ต่อไปเก็บห้องสองไม่น่ามีปัญหาหรอก พี่วัดดีครับสวัสดีพี่คิมครับสวัสดีครับ
なんになんになんに。
เอาจริงไอดีพี่เจมอ่ะถือว่าของฟูนะ เหลือแค่อัปเกรดให้มันดีขึ้นน่ะ หนูกินหนมหมดแยะอร่อยอร่อยเฮ้ยนะเมื่อกี้บอกว่าหนูแน่น นะเมื่อกี้เราบอกว่าเราแน่นอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมกินหมดละ มาเวกินหมดเนี่ยพี่จีกีพี่กิม พี่นอตองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ ตืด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  C6 มา มันล่อตาล่อใจอ่ะเฮ้ยเขาเรียกว่าเติมพลัง เติมพลังระหว่างวัน คนนิสัยไม่ดี
刀。
ไอ้กะมันแรงได้พอบัฟนะบัฟมันถ้าสโวได้คิดเมนอ่ะแค่นั้นแหละ มันเลยดูง่ายๆหน่อยรอบนี้ ตึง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  ตึง เป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า เดิม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี Diona โนเบนเนี่ย เฮ้ยินดีกับการอะไรครับเจมยินดีด้วยครับสวัสดีครับพี่ออกมาครับมาครับ
刀は技を支え。